สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นมาดูธนบัตรนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นธนบัตรชนิดราคา50 บาทนะครับที่ผมนั้นได้รับซื้อมาจากนะครับFC ทางบ้านนะครับซึ่งเป็นสาวโรงงานนั่นเองครับผมซื้อมาหลายเดือนหลายปีแล้วนะครับสำหรับใบนี้นะครับผมจึงจะมาบอกกล่าวนะครับสำหรับเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับที่ถือแบงค์50นะครับอยู่ในมือนะครับที่ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับนะฮะท่านดูให้ดีนะครับสังเกตให้เป็นนะครับและคุณจะขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ดีมากเลยนะครับผมจึงอยากจะนะครับขอร้องนะครับ FC อันเป็นที่รักยิ่งนะครับช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้อาจารย์สยามหน่อยนะครับเผื่อว่านะครับไปเจอใครที่หาเจอหรือว่าไปเจอแล้วไม่รู้ว่านะฮะแบงค์50แบบนี้นั้นมีราคานั่นเองครับเรามาดูข้อมูลกันเลยนะครับง่ายๆเลยนะฮะวันนี้จะพาดูนะครับสำหรับข้อมูลของธนบัตรนะครับที่ซื้อมานั่นเองครับทุกคนครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับตอนนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9บางใบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตให้เป็นเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าตรงไหนมีราคาครับเอาด้านหน้านี้ว่ากันเลยนะครับมีอยู่แค่ไม่กี่จุดนะครับผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้สังเกตให้ดีนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ก่อนนะครับสังเกตให้ดีนะครับสังเกตให้เป็นนะครับและคุณจะขายได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับดูนะครับดูนะครับนี่ฮะให้สังเกตดูจุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับหนึ่งละนะครับให้ดูที่หมวดตัวเลขนะครับดูหมวดตัวเลขนะดูหมวดตัวเลขนะครับสังเกตดูนะครับด้านบนและก็ด้านล่างเนี่ยนะฮะนี่คือจุดสำคัญของด้านหน้านะครับสังเกตให้เป็นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสังเกตดูนะครับนี่คือแบงค์ที่นะครับเราอาจจะนะครับดูคุ้นหูคุ้นตากันนะครับแต่มีบางแบงค์นะครับบางใบ นะครับที่มีมูลค่าเดี๋ยวผมจะให้ดูใบที่ผมรับซื้อมานะครับ นี่ฮะ นี่คือใบที่ผมรับซื้อมานะครับจากนะครับFC ทางบ้านนะครับซึ่งเป็นสาวโรงงานนั่นเองครับทางนิคมอุตสาหกรรมนะครับได้นำมาขายนะครับก็ต้องบอกว่าราคานี้ไม่ธรรมดานะครับจาก50เป็น500ถึง 1,000 บาทต่อใบเลยทีเดียวนะครับทุกคนสังเกตดูให้ดีนะครับว่าตรงไหนครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ท่านลองดูนะฮะลองดูนะครับด้านหน้าของแบงค์นะครับด้านหน้าของแบงค์นะครับดูรายละเอียดให้จบนะครับก่อนนำมาขายนะครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆดูสิฮะดูสิฮะ โอ้โหนะครับถ้าดูกันเผินๆนี่ก็คงไม่รู้เลยแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันในท่านจะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขนี่มีระยะห่างต่างกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะตัวที่มีราคาเนี่ยนะฮะของคุณน้องเขาเนี่ยนะครับจะมีราคา ที่มีราคานี่จะต่ำกว่าเห็นไหมครับตัวนี้จะมีระยะห่างมากกว่าเห็นไหมฮะท่านลองสังเกตดูนะครับสังเกตง่ายๆอย่างนี้เลยแบบนี้ไม่มีราคานะแบบนี้มีราคานะครับเดี๋ยวดูด้านล่างนะดูด้านล่างนะฮะ ตัวหนังสือนั้นจะชิดขอบนะครับใบนี้นะครับนี่ฮะ ส่วนใบที่หาง่ายๆนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับทุกคนครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้จะมีระยะห่างขึ้นมาแต่ใบที่มีราคาในตลาดนักสะสมนี่คือเป็นใบที่ชิดขอบแบบนี้นะครับแบบนี้ยังถือว่านะครับยังไม่ชัดเจนนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้แบบนี้น่าจะมีเยอะมีอะไรที่สังเกตได้ง่ายกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะครับดูให้จบนะครับรายละเอียดของการรับซื้อนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแบงค์แบบนี้มีราคานะครับไม่ได้มโนกรรมวจีกรรมกันเกิดขึ้นในตลาดนักสะสมนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีราคาจริงนะครับเราจึงได้ซื้อออกมานั่นเองครับดูนะครับดูนะครับดูฝั่งนี้นะครับท่านลองสังเกตดูสิครับ เห็นไหมครับถ้าท่านสังเกตเห็นนี่จะเห็นได้ว่าตัวหนังสือนี่นะครับจะมีระยะห่างนะฮะกับคุดนี่นะครับคุดจะห่างเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นี่ครับตัวหนังสือนี่นะครับตัวหนังสือเนี่ยกับคุดนี่จะห่างขอบแต่ว่าเลข50จะชิดขอบเห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะทุกคนมีราคานะแล้วอีกจุดหนึ่งครับจุดหนึ่งนี่ง่ายๆเลยนะฮะก็คือจะมีตัวหนังสือกำกับอยู่ก็เป็นตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้โทษฐานนะครับนี่ฮะลองดูนะครับลองดูนะครับขออนุญาตนิดนึงกล้องไม่ซูมฮะ นี่ครับจะเป็นแบบมีตัวหนังสือนะครับมีตัวหนังสือกำกับอยู่นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ นี่ตัวหนังสือจะกำกับอยู่มันเหมือนว่าใบนี้เนี่ยนะครับเป็นใบที่ เขามีการตัดผิดนะครับประมาณนั้น นะครับเป็นการตัดผิดของธนบัตรนะครับรุ่นนี้นะครับผมเชื่อว่านะครับคงไม่มีใบ2ใบแน่นอนนะครับน่าจะมีเป็นแหนบเลยแหละนะครับถ้ามีเป็นแหนบเนี่ยโอ้โหนะฮะท่านอาจจะได้รับเงินแสนได้นะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะดูก่อนใช้นะครับดูก่อนใช้นะแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับที่ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อทุกใบนะบางคนเนี่ยนะฮะส่งมาไม่ดูข้อมูลเนี่ยอาจจะขายไม่ได้นะครับเราซื้อของที่นะครับสามารถสะสมแล้วก็มีราคาในตลาดเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครพบเจอแบบนี้อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้นะสามารถนะครับแอดไลน์ ID มาที่นะครับ Line ID นะครับสยาม FC 555 นะครับส่งภาพคมๆมาประเมินราคาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับยังไงอาจารย์สยามฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นสะพานบุญให้หน่อยนะครับเผื่อใครพบเจอจะได้มีเงินใช้กันนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าแบงค์นี้หายากหรือเปล่านะฮะก็ลองเม้นใต้คลิปวิดีโอบอกกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ